ปิดแอร์หรือยัง ปิดพัดลมหรือยัง Have you turned off the conditioner yet? <laughs> Have you turned off the fan yet? นะปิดพัดลมหรือยัง Have you turned off the fan yet? <laughs> ปิดพัดลมหรือยัง สอนพ่อแม่พูดภาษาอังกฤษกับลูก สร้างครอบครัวสองภาษา หนังสือเล่มนี้นะคะ เขาจะมีทั้งชีวิตประจำวันเนาะคำศัพท์ที่ใช้กิจวัตรประจำวัน กิจกรรมในครอบครัว กิจกรรมนอกบ้าน เล่มนี้จะเริ่มต้นด้วยการตื่นนอนเราก็สามารถพูดภาษาอังกฤษกับลูกๆได้แล้วนะคะ เขาจะมี 3 บรรทัดแบบนี้นะทุกคน แปลเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็คำอ่านดีตรงที่มีคำอ่านนะคะ ทุกทีอ่ะจะมีภาษาไทยแล้วก็จะมีภาษาอังกฤษเลยไม่มีคำอ่านแม่กิ๊บบางคำก็อ่านไม่ได้นะทุกคนและไม่รู้ว่าตัวไหนแบบแปลว่าอะไรนะคะ ตื่นนอนได้แล้ว ได้เวลาตื่นนอนแล้ว Time to get up พูดสิ
To get up.
Time
Time
to get up.
To get up.
ลุกขึ้น Time to rise and shine.
ทำอะไรใช่
Time to rise and shine. <laughs> ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ เราต้องแบบว่าใส่inner ถ้าลูกบอกว่าปิดแล้วก็จะตอบว่า Yes, I have ปิดแล้ว แต่ถ้ายังไม่ได้ปิด No, I haven't. <laughs> จะมีคำศัพท์ให้แต่ละหน้านะ เตียงนอนแบบนี้ให้ด้วยนะคะ เออ นี่มีคำที่บอกลูกๆอาบน้ำแล้ว Take a shower. Take a shower. ไปอาบน้ำ เราต้องบอกลูกทุกคำเลยเนี่ยเป็นคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันที่ใช้บ่อย Take off your shirt. Take off your shirt. ถอดเสื้อออก Squeeze some toothpaste on the tooth Squeeze some toothpaste onto the toothbrush. บีบยาสีฟันใส่แปรง Scrub the soap all over your body. ถูสบู่ให้ทั่ว
ตัวธรรมดาไว้พูดตาผม
มีคำศัพท์สัตว์ด้วยนะคะ ผักผลไม้มีหมดเลยแล้วมีเป็นประโยค โอ้ ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน ได้เวลากลับบ้านแล้ว It's time to go home. นี่ถ้าบอกให้ลูกๆเก็บของเล่นได้แล้ว แล้วลูกๆก็จะบอกว่าอยากเล่นต่อลูกๆต้องตอบว่า I still want to play. I still want to play. อยากเล่นต่อ แต่ลูกก็จะพูดอีกว่าวันหลังมาอีกได้ไหม Can we come here again? Can we come here again?
Cat bird rabbit fish duck Hose สายยาง Bucket ถังน้ำ Tap ก๊อกน้ำ Sponge ฟองน้ำ Cloth ผ้า Cloth
เอามันมา
Coat เสื้อผ้า เป็นหนังสือที่สามารถสื่อสารในชีวิตประจำวันได้จริงนะทุกคน แล้วมีคำศัพท์ให้เยอะมากๆเลยนะคะ พ่อแม่สามารถฝึกภาษาอังกฤษนะคะ กับลูกๆได้เลยนะคะ เล่มนี้ราคา 100 กว่าบาทเองค่ะทุกคน แม่กิฟจะแปะพิกัดไว้ให้นะคะ